การใช้มือวัดระยะทางเชิงมุมของดาว ในการวัดระยะทางเชิงมุมของดาวนั้น เราจะใช้เครื่องมือง่ายๆ นั่นก็คือมือของเราเองในการวัดระยะทางเชิงมุมของดาว ซึ่งประกอบไปด้วย นิ้วก้อย มีระยะทางเชิงมุมเท่ากับ หนึ่ง องศา นิ้วชี้เท่ากับ สอง องศา นิ้วชี้และนิ้วกลางเท่ากับ สี่ องศา นิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วนางเท่ากับ ห้า องศา และเมื่อกำกำปั้นกำหมัดก็จะได้ระยะทางเชิงมุมเท่ากับ สิบ องศา นิ้วชี้และนิ้วก้อยจะมีระยะทางเชิงมุมเท่ากับ สิบห้า องศา ระยะทางระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วก้อยจะเท่ากับระยะทางเชิงมุม ยี่สิบสอง องศา การบอกตำแหน่งวัตถุบนท้องฟ้า บนแผนที่ดาวนะครับ หรือในบางครั้ง การบอกตำแหน่งวัตถุบนท้องฟ้า บางครั้งเราจะนิยมบอกด้วยจุดตัดของมุมอาซิมุสและมุมเงย โดยที่มุมอาซิมุสคือมุมที่บอกทิศทางเป็นมุมในแนวราบ นับจากทิศเหนือวนไปตามเข็มนาฬิกาไปยังทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตก และกลับมาครบยังทิศเหนืออีกครั้ง มีระยะทางระหว่าง ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศา ส่วนมุมเงยเป็นมุมที่เกิดขึ้นในแนวตั้ง นับจากเส้นขอบฟ้า เงยหน้าขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด จุดเหนือศีรษะ มีค่าระยะระหว่าง ศูนย์ถึงเก้าสิบ องศา นะครับ ภาพนี้นะฮะในเส้นวงกลมในแนวนอนนี่ก็คือมุมอาซิมุตนะครับ จะเริ่มจากทิศเหนือศูนย์องศา วนตามเข็มนาฬิกา มาจนครบบรรจบที่ทิศเหนืออีกครั้งเป็นมุม สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนเส้นนี้คือมุมที่เงยขึ้นนะฮะคือมุมที่เราจะต้องเงยหน้าขึ้นมองจากเส้นขอบฟ้า จนมาถึงจุดสูงสุด กึ่งจุดเหนือศีรษะของเรานะครับ เราเรียกว่ามุมเงย ภาพนี้แสดงตัวอย่างจุดตัดของมุมอาซิมุตและมุมเงย โดยจุดมุมอาซิมุตนะครับ มุมอาซิมุตอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา คือเส้นนี้นะครับ และมุมเงยอยู่ที่ สี่สิบห้า องศานะครับ โดยที่จุดตัดตรงนี้เราพบกับกลุ่มดาววัวนะครับ การเคลื่อนที่ของดาวบนท้องฟ้านะครับจะมีลักษณะวนเป็นวงกลมรอบโลกนะฮะอยู่บนแนวแกนทิศเหนือและใต้ นะครับดังนั้นถ้าเรา ถ่ายภาพนะฮะโดยตั้งกล้อง ตั้งกล้องหันไปทางดาวเหนือนะครับเราจะพบว่า ดาวทุกดวงนะครับจะหมุนรอบดาวเหนือ นะครับและมีดาวเหนือเพียงดวงเดียวที่ ไม่มีการเคลื่อนที่บนท้องฟ้าของเรา ดวงดาวในท้องฟ้านะครับในอวกาศมีวัตถุท้องฟ้าเป็นจำนวนมากทั้งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า วัตถุท้องฟ้าที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นดาวฤกษ์ นอกจากนี้บางครั้งเราอาจจะเห็นดาวเคราะห์เนบิวลากาแล็กซี่หรือดาวหางได้ด้วย โดยนักดาราศาสตร์ได้จัดกลุ่มดวงดาวบนท้องฟ้าออกเป็น แปดสิบแปด กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มจะปรากฏ บนท้องฟ้าในแต่ละเดือนแตกต่างกันไป กลุ่มดาวที่ควรรู้จักนะครับในท้องฟ้าที่เราเห็นก็จะมีกลุ่มดาวสำคัญสำคัญอยู่หลายกลุ่ม นะครับกลุ่มดาวทั้งหมด นะกลุ่มดาวที่ควรรู้จักได้แก่กลุ่มดาวจระเข้ นะครับซึ่งในทางสากลเขาจะเรียกว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่นะแต่คนไทยของเราเรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้นะครับโดยขาคู่หน้าของกลุ่มดาวจระเข้จะชี้ลงมายังดาวเหนือเสมอ นะครับ กลุ่มดาวนายพราน นะส่วน ทางสากลนะครับจะมองเห็นดาวกลุ่มนี้เป็นรูปของนายพราน นะแต่ว่าคนไทยเรานะครับมองเห็นเป็น รูปของเต่านะฮะนี่ก็คือดาวสี่ดวงนี้นะครับส่วนตรงเข็มขัดนายพรานที่เป็นดาวสามดวงเรียงกันนั้นนะคนไทยเรารู้จักกันในชื่อกลุ่มดาวไถนั่นเอง นะฮะกลุ่มดาวนายพรานออไรออน นะครับกลุ่มดาวแคสซิโอเปีย นะฮะ หรือกลุ่มดาวค้างคาวนะครับคนไทยเราจะเรียกว่ากลุ่มดาวค้างคาว นะครับในทางสากลเขามองเห็นเป็นภาพของผู้หญิงสาวนั่งอยู่บนเก้าอี้ นะครับแต่คนไทยเรา นะมองเห็นเป็นรูปของค้างคาวนะครับหรือเป็นตัว เอ็ม ขาถ่าง อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับดูดาว ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง แผนที่ดาวนะครับซึ่งก็สามารถที่จะหาซื้อได้จากท้องฟ้าจำลองหรือเดี๋ยวนี้เราก็สามารถที่จะซื้อได้จากร้านค้าออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตต่างๆไม่ว่าจะเป็น Lazada หรืออะไรก็ตามนะครับ สอง กล้องโทรทัศน์นะครับในบางครั้งที่เราต้องการจะ มองดู วัตถุท้องฟ้าที่ตาเปล่ามองไม่เห็นเช่น เนบิวลาต่างๆนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้กล้อง เข้ามาช่วยนะครับโดยกล้องที่ใช้ควรจะมีขนาด อัตราการขยายตั้งแต่ สิบ เท่าขึ้นไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นกล้องสองตาธรรมดา นะฮะหรือจะเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ มีอัตราการขยายมากกว่า ห้าสิบ เท่าขึ้นไปก็ได้ สาม หนังสือคู่มือดูดาวนะครับในนี้ก็จะมีเอก มีข้อมูลต่างๆรวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่เส้นทางการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ภายในระบบสุริยะของเราเอาไว้ด้วย นะครับส่วนในปัจจุบันก็มีผู้พัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับชุดประกอบการดูดาว ขึ้นมานะครับโดยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับมีทั้งจากใน Play Store และ iStore นะครับ ส่วนประกอบของแผนที่ดาวนะครับจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆดังนี้ นะฮะส่วนนี้นะครับส่วนกระดาษวงกลมข้างในนี้จะเป็นส่วนที่เคลื่อนไหวได้เราจะเรียกมันว่าปฏิทิน นะครับเพราะว่ามันจะแสดง วันและเดือน ของทั้งปีนะฮะของทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเอาไว้ในนี้ ส่วนที่สองนะครับจะปรากฏอยู่บนเส้นขอบ ด้านบนด้านในนี้นะครับเราเรียกมันว่านาฬิกานะครับจะ บอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับจากศูนย์นาฬิกา วน นะฮะวน เวียน วนทวนเข็มนาฬิกานะครับมาเป็นตีหนึ่งตีสอง สาม สี่ ห้า สิบสองนาฬิกาแล้วก็วนกลับมาเป็นศูนย์นาฬิกาอีกครั้ง นะครับในส่วนนี้นะครับคือส่วนของวงกลมท้องฟ้าซึ่งจะแสดงดวงดาวต่างๆที่เราจะเห็นได้ในค่ำคืนนั้นๆนะครับจุดตรงนี้ นะครับเราเรียกว่าจุดกึ่งกึ่งกลางศีรษะนะครับในขณะที่เราไปยืนอยู่บนที่โล่งจุดนี้ก็จะอยู่ที่ เหนือหัวเราพอดี นะครับเส้นนี้เส้นประปะตรงนี้นะครับเราเรียกว่าเส้นสุริยวิถีนะครับซึ่งในแผนที่ดาวนี้สามารถที่จะ ใช้บอกเวลา ดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าและเวลาที่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าได้ด้วยนะครับ มาซูมให้เห็นกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบนแผนที่ดาวนะฮะเส้นในแนวแกนนี้นะครับในแนวแกนตั้งนี้ นะครับเส้นทั้งหมดนี้ นะฮะเราเรียกมันว่า เส้น บอกมุมอาซิมุสนะครับเส้นบอกมุมอาซิมุส ซึ่งจะบอกมุมตั้งแต่ศูนย์องศา สี่สิบห้า เก้าสิบ นะฮะ วนไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ ทีละเส้นละสี่สิบห้าองศานะครับวนกลับมาสองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยสิบห้ามาจนกระทั่งครบ ศูนย์องศาที่อ่าครบสามร้อยหกสิบองศาที่ทิศเหนืออีกครั้งหนึ่ง นะครับส่วนเส้นที่เป็นวงรีรี อยู่ภายในนี้นะครับเราเรียกมันว่าเส้นบอกมุมเงย นะฮะเส้นบอกมุมเงย ซึ่งจะเริ่มต้นที่ศูนย์องศานะฮะตรงนี้เรียกว่าเส้นขอบฟ้านะครับเส้นนี้ศูนย์องศา เส้นตรงนี้นะฮะถัดขึ้นมา <coughs> สิบห้าองศา สามสิบองศาสี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้าและจุดกึ่งกลางฟ้านะหรือจุดกึ่งกลางศีรษะนะครับเป็นจุดที่บอก มุมมีมุมเงยเท่ากับเก้าสิบองศานะครับ การใช้งานแผนที่ดาวนะครับก่อนที่จะใช้งานแผนที่ดาวนั้น เราจะต้องตั้งวันเวลาที่ต้องการดูดวงดาวนะครับโดยการหมุน ขอบ ของเส้นแผนที่ดาวนะฮะหมุนขอบปฏิทินเนี่ยนะครับมาให้ตรงกับวันและเวลา ที่ต้องการจะดูนะฮะตัวอย่างเช่น จุดนี้นะครับเป็นการตั้งนะฮะเป็นการตั้งวันเวลาเพื่อจะดูว่าในวันที่ สิบมิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกา นะฮะเราจะมองเห็นกลุ่มดาวอะไรบ้าง บนท้องฟ้าของเรา นะครับ ถ้าเราต้องการจะดูดาวในวันที่ สิบ กรกฎาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เราจะต้อง หมุนนะครับ แกนปฏิทิน นะฮะให้มาตรงนะครับในวันที่ สิบ กรกฎาคมก็คือวันนี้ นะครับตรงนี้จุดนี้นะฮะเส้นของวันที่ สิบ กรกฎาคมให้มาตรงกับเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา นะครับจากนั้นเราก็จะไปดูที่ทรงกลมท้องฟ้าบนแผนที่ดาวนะครับซึ่งก็จะบอกได้ว่าณเวลา นั้นเนี่ยเราจะเห็นกลุ่มดาวอะไรบ้าง นะครับอีกตัวอย่างหนึ่ง นะฮะวันที่ สามสิบ กันยายนเวลา สองนาฬิกา นะครับสามสิบ กันยายน นะครับนี่ก็คือนี่ก็คือช่วงของเดือนกันยายนนะฮะจะ มีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรื่อยมานะฮะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับและตรงนี้ก็คือตำแหน่งเวลา สองนาฬิกา นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับวันที่สามธันวาคมเวลา สิบนาฬิกา นี่นะฮะวันที่ หนึ่งวันที่สองวันที่สาม นะครับ ตรงนะฮะเราจะหมุนแกน แผ่นปฏิทินนะฮะวันที่สามธันวาคมให้มาตรงกับเวลา สิบนาฬิกา นะครับจากนั้นจึงไปดูในทรงกลมท้องฟ้าว่าเราจะเห็น ดาวอะไรบ้าง นะครับ